สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Untold Story ในช่องของ KIMATA นะครับ สิ่งของต่างๆที่ถูกส่งต่อตกทอดกันมาเป็นเวลานานนั้น การที่จะทำให้ของชิ้นนั้นมีคุณค่าขึ้นมาได้ก็คือเรื่องราวใช่ไหมล่ะครับ เรื่องราวที่ถูกเล่าขานจนเป็นตำนานคือสิ่งที่เพิ่มคุณค่าให้กับสิ่งของชิ้นนั้น ให้คนรุ่นหลังเห็นความสำคัญและอยากได้มาครอบครอง เหมือนกับเรื่องที่จะนำมาเล่าในวันนี้ครับ เรื่องราวที่ถูกเล่าขานกันในดินแดนของท่านลอร์ดแห่งหิน จะเกิดอะไรขึ้นถ้าจงลี่เข้าไปในร้านขายวัตถุโบราณ เราไปฟังกันเลยครับกับบันทึกการเดินทางราชาแห่งหิน ตอนที่หนึ่ง หลี่เย่เป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยของล้ำค่า และเมื่อมีสมบัติล้ำค่าก็ย่อมมีคนที่ตาแหลมดูของเหล่านั้นออกเป็นธรรมดา หมิงกุ้ย ผู้ก่อตั้งร้านขายวัตถุโบราณซีกู่รุ่นแรก ก็เป็นหนึ่งในนักสะสมที่มีความพิเศษไม่เหมือนใคร ร้านขายวัตถุโบราณซีกู่แห่งเฟยหวินนั้นให้ความสำคัญกับการดูแลลูกค้า โดยทางร้านจะเปิดให้บริการเฉพาะช่วงเวลากลางคืนเท่านั้น ซึ่งเหล่าลูกค้าที่มาเยี่ยมชมนั้นก็ไม่ธรรมดา ทั้งล้วนแต่เป็นกลุ่มคนที่ทั้งร่ำรวยและมีรสนิยมที่ยอดเยี่ยมทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาที่มีความเที่ยงตรงของฟงเทน ธูปของสุเมรุ เหยือกไวน์ของตระกูลขุนนางยุคโบราณในมอนสตาร์ด ม้านั่งไม้ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกเซียนนั่งอยู่เป็นเวลาครึ่งชั่วโมง ชุดชาทำจากหยกที่ครั้งหนึ่งราชาแห่งหินเคยใช้ ขวดไวน์ศิลาดลที่เทพแห่งสายลมจากประเทศเพื่อนบ้านทำแตกโดยไม่ตั้งใจ ทั้งหมดถูกจัดแสดงไว้ภายในร้านเพื่อรอให้ลูกค้าผู้มีวาสนามาเยี่ยมชม คืนหนึ่ง ลูกชายขุนนางบังเอิญผ่านมาและได้แวะเข้ามาในร้าน เขาดูของโบราณจำนวนมากที่อยู่บนชั้นวางของอย่างตั้งใจ เจ้าของร้านสังเกตเห็นว่าเขาสวมชุดสีดำและมีท่าทีเคร่งขรึมราวกับภูผา ส่วนดวงตาก็ดูราวกับอำพันสีทอง เพียงแค่แวบเดียว หมิงกุ้ยก็รู้ได้ทันทีว่าชายคนนี้ไม่ธรรมดา ยินดีต้อนรับ คุณลูกค้าสนใจสินค้าชิ้นไหนเชิญเลือกตามใจชอบได้เลยนะคะ เสียงอันนุ่มนวลของเธอทำลายค่ำคืนที่เงียบสงัด เอ่อ ขอโทษทีนะ ชายคนนั้นยิ้มและมีท่าทีที่เขินอาย ผมค่อนข้างสนใจของเลียนแบบที่ทำขึ้นมาอย่างประณีตชิ้นนี้ เขาสนใจเศษชิ้นส่วนของแผ่นหยกโบราณชิ้นหนึ่ง แสงจันทร์สาดส่องลงมายังวัตถุอย่างทั่วถึง เผยให้เห็นเงาตำหนิต่างๆ ส่วนตามพื้นผิวก็เต็มไปด้วยร่องรอยที่ทั้งตื้นและลึก แสดงให้เห็นว่าผิวและขอบของแผ่นหยกชิ้นนี้สึกหรอและชำรุดอย่างรุนแรง ซึ่งทำให้ไม่สามารถอ่านหรือดูลวดลายและข้อความที่เคยมีได้ ดูแล้วน่าจะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาพอสมควร ของเลียนแบบ คุณรู้ได้ยังไง หมิงกุ้ยนั้นเคยชินกับการพูดจายียวนของลูกค้า แต่คำพูดสบประมาทที่แสนจะตรงไปตรงมานี้ก็ยังทำให้เธอรู้สึกไม่พอใจ ยิ่งไปกว่านั้น วัตถุโบราณชิ้นนี้เคยถูกค้นพบโดยนักผจญภัยจากใต้วังร้างแห่งเหวลึก ตอนนั้นเธอต้องพยายามออดอ้อนเซ้าซี้ และใช้ทรัพย์สินไปเกือบครึ่งหนึ่งก่อนที่จะซื้อมันมาได้อย่างยากลำบาก ซึ่งหากเป็นของปลอมจริงๆแล้วก็ไม่เพียงแต่จะขาดทุนย่อยยับเท่านั้น แต่ชื่อเสียงของร้านขายวัตถุโบราณซีกูก็จะเสื่อมเสียอย่างมากด้วย ดังนั้น หมิงกุ้ยจึงได้ตัดสินใจว่าไม่เพียงแต่จะต้องหาทางไล่ลูกค้าที่จะมาทำลายกิจการของเธอออกไปเท่านั้น แต่ยังต้องคิดหาวิธีที่จะขายแผ่นหยกชิ้นนี้ให้เขาไปใช้ได้อีกด้วย เชิญคุณลูกค้าวิจารณ์ต่อโดยละเอียดเถอะค่ะ อย่างที่ทุกคนทราบกันดี เมื่อ สองพันห้าร้อย ปีก่อน ทวีปเทแวตนั้นเต็มไปด้วยภัยพิบัติทางธรรมชาติมากมาย เหล่าทวยเทพต่างทำสงครามเข้าห้ำหั่นกันเอง พวกมนุษย์ทุกคนในทั่วทุกมุมโลกต่างก็ได้รับผลกระทบ ซึ่งในสมัยนั้นถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ถูกแบ่งออกเป็นเจ็ดประเทศอย่างทุกวันนี้ แต่ผู้คนก็แบ่งออกเป็นเผ่า รัฐ และประเทศเหมือนกัน เหล่าเทพอสูรที่ถูกลืมเลือนชื่อไปอย่างยาวนานนั้น ครั้งหนึ่งเคยได้รับความคิดถึง เคารพบูชา หรือแม้กระทั่งได้รับความรัก ด้วยเหตุนี้ เหล่าผู้คนในยุคโบราณจึงนำไข่มุกจากท้องทะเล หยกจากเทือกเขา หินสวยงามจากที่ราบ คริสตัลจากผืนดิน ทั้งหมดนี้เพื่อนำมาทำให้เป็นรูปร่างเหมือนกับเทพเจ้าของพวกเขา แผ่นหยกชิ้นนี้ก็คือสิ่งของที่หลงเหลืออยู่จากยุคสมัยนั้น มาจากชนเผ่าหนึ่งที่เคารพบูชาราชาแห่งหิน แน่นอน ในสมัยนั้นอาจจะยังไม่ได้เรียกท่านลอร์ดแห่งหินของเราว่าราชาแห่งหินก็ได้ ในยุคสมัยที่ผู้คนเฝ้ามองดูเทพทั้งหลายเข้าห้ำหั่นกัน ราชาแห่งหินยังไม่ได้ตั้งระบบค่าเงินของทั้งเจ็ดประเทศและทำเหรียญโมราขึ้นมา ด้วยเหตุนี้ ชนเผ่าดังกล่าวจึงใช้ทองคำและหินที่ขุดพบโดยบังเอิญเป็นตัวกลาง และใช้ภาพเหมือนของราชาหินเป็นหลักประกันความมั่นคงของมูลค่า อย่างที่คุณเห็น สติปัญญาของมนุษย์นั้นช่างวิเศษ พวกเขาบุกเบิกเส้นทางของตัวเองก่อนที่ราชาหินจะจัดการเสียอีก ชายคนนั้นนิ่งเงียบและคิดถึงการแสดงความเห็นของเขาเมื่อครู่ แสงจันทร์นวลผ่องปกคลุมร่างของเขาราวกับจะทำให้ร่างของเขาหดเล็กลงไป แผ่นหยกแบบนี้หายากมาก ซึ่งมันมักจะถูกฝังอยู่ตามลำธารบนภูเขา เนื่องจากถูกแกะสลักอย่างประณีตโดยมนุษย์ จึงทำให้ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ดังนั้นมันจึงมักถูกตั้งราคาที่สูงเสียดฟ้าในตลาด มันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะกล่าวว่ามูลค่าของมันนั้นไม่สามารถประเมินได้ เสียดายก็เพียงแต่สินค้าชิ้นนี้ของร้านคุณเป็นของเลียนแบบที่ทำขึ้นมาในสมัยใหม่ บางทีอย่างนานที่สุดก็น่าจะเป็นช่วงเวลาของคุณพ่อของคุณ ในหมู่นักสะสมพูดกันว่า หยกที่ไม่มีตำหนินั้นไม่ใช่หยกที่แท้จริง หยกชิ้นนี้น่ะมีตำหนิน้อยเกินไป เนื้อหยกก็ใสจนเกินพอดี เพราะฉะนั้นเลยไม่เหมือนของที่ทำขึ้นในสมัยของคนในยุคโบราณ นอกจากนี้ภาพสลักบนแผ่นหยกยังเป็นรูปผู้หญิง ซึ่งรูปแบบอย่างนี้น่ะ ไม่ค่อยมีในสมัยนั้นหรอกนะ ชายคนนั้นหยิบแผ่นหยกขึ้นมาแล้วมองดูอย่างละเอียดภายใต้แสงจันทร์ แม้ว่าจะมีตำนานเล่าขานในหมู่ผู้คน แต่คำกล่าวที่ว่าราชาหินกลายร่างเป็นหญิงน่ะยังไม่เคยปรากฏในบันทึกทางประวัติศาสตร์มาก่อน และก็ไม่มีหลักฐานทางกายภาพด้วย ชายคนนี้ถึงแม้ว่าอายุยังน้อย แต่เขากลับทำตัวเหมือนผู้ใหญ่และอวดรู้ นี่เป็นสิ่งที่คุณลูกค้ายังไม่รู้ หมิงกุ้ยแสยะยิ้มราวกับจิ้งจอกเจ้าเล่ห์หยอกล้อนายพรานผู้ด้อยประสบการณ์ ไม่ทราบคุณลูกค้าอยากจะฟังฉันเล่าสักเรื่องไหม เจ้าของร้านหรี่ตามองและเตรียมตัวที่จะเล่าเรื่อง ตอนที่สอง ในยุคสมัยที่เหล่าทวยเทพลงมาอาศัยอยู่ร่วมกันกับมนุษย์ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือราชาหินที่ผู้คนต่างเคารพและบูชา ในยุคสมัยนั้น ผู้คนต่างพูดกันว่าท่านราชาหินเป็นเทพที่เยือกเย็นและเสียสละ ตัดสินทุกสิ่งด้วยความยุติธรรมและเด็ดขาด แต่กลับไร้ซึ่งความรู้สึกที่มนุษย์ทั่วไปควรจะมี แข็งกระด้างและเย็นชาราวกับหินผา แม้จะเป็นอย่างนี้ แต่ผู้คนก็ยังเคารพบูชาและเชื่อมั่นในตัวท่าน เพราะกฎทั้งหลายที่ท่านตั้งขึ้นมานั้นทำให้เกิดการค้าที่ยุติธรรม และทำให้สังคมมีความเป็นระเบียบ ส่วนราชาหินก็แข็งแกร่งขึ้น และทำให้การดำรงอยู่ของตนเด่นชัดยิ่งขึ้นจากความเชื่อเหล่านั้น แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นเทพ ก็ยังไม่สามารถควบคุมความเชื่อและความสงสัยของพวกมนุษย์ได้ แม้จะเป็นเทพผู้ปกป้องความยุติธรรม แต่ก็ไม่สามารถปลูกฝังกฎระเบียบทุกข้อลงไปในจิตใจของคนทุกคนได้ ที่หมู่บ้านหมิงยิ่น มีช่างฝีมือทำหยกคนหนึ่งซึ่งมีนิสัยขี้เล่นและชอบท้าทาย ทุกครั้งที่ได้รับคำขอก็จะทำงานเสร็จในวันสุดท้ายของกำหนดส่งด้วยวิธีที่ผู้คนต่างคาดไม่ถึงทุกครั้ง หากลูกค้าสั่งทำรูปเหมือนของนักล่าที่เอาชนะสัตว์ร้ายได้ เขาอาจจะได้รับรูปหมูป่าที่หนีอย่างทุลักทุเลแทน เมื่อถูกถาม เขาก็จะตอบประมาณนี้ แม้นักล่าที่กำลังพิชิตสัตว์ร้ายจะไม่เปิดเผยโฉมหน้า แต่จิตวิญญาณที่หาญกล้าของเขาก็จะทำให้สัตว์ร้ายเกรงกลัว หากลูกค้าสั่งแกะสลักหยกรูปปั้นบุคคลที่ยิ่งใหญ่และทรงอำนาจ ก็คงจะได้บัลลังก์ที่ดูโอ่อ่าแทน เมื่อถูกซักถาม เขาก็จะตอบประมาณนี้ บุคคลที่ยิ่งใหญ่และทรงอำนาจแต่มีอายุไม่เกินร้อยปี ไม่มีทางอายุยืนไปกว่าบัลลังก์หรอกนะ ก็เป็นแบบนี้ ช่างทำหยกแห่งหมู่บ้านหมิงวินนั้นถูกมองว่าเป็นคนที่แปลก แต่ที่ท่าเรือหลีเย่ซึ่งการค้าแสนจะรุ่งเรือง เหล่าคนรวยมักให้ความสนใจและต้องการที่จะสั่งซื้อกับเขา เพียงเพื่อที่จะมาลุ้นว่าพวกเขาจะได้รับชิ้นงานแบบไหน ในคืนหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งมาที่ห้องทำงานของเขา เธอสวมชุดเดรสยาวสีดำ ดวงตาของเธอส่องประกายเหมือนอำพันสีทองภายใต้ดวงจันทร์เสี้ยวที่ส่องประกาย ช่างฝีมือไม่เคยรู้จักกับเธอมาก่อน แต่ไม่นานก็พบว่าพวกเขาสามารถพูดคุยกันได้อย่างถูกคอ น่าแปลกที่เธอรู้จักสายแร่และตำแหน่งของหยกในหมู่บ้านหมิงวินเป็นอย่างดี เธอพูดถึงสิ่งมหัศจรรย์ต่างๆในโลกราวกับพูดถึงพี่สาวน้องสาวของตนเอง แล้วก็พูดถึงหยกและหินที่สวยงามราวกับพูดถึงลูกสาวสุดที่รักของเธอ แต่มีเพียงเรื่องของวัฒนธรรม ประเพณี และการติดต่อทางสังคมเท่านั้นที่เธอแทบจะไม่พูดถึง อาจเป็นเพราะเธอไม่คุ้นเคยในวิถีของมนุษย์ อาจเป็นเพราะไม่อยากจะพูดถึง ไม่ว่าจะอย่างไรที่มาของผู้หญิงคนนี้จะต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน อย่างน้อยช่างฝีมือก็คิดอย่างนั้น ฉันอยากได้แผ่นหยกที่แกะสลักรูปของราชาหินไว้ด้านบนสักแผ่นหนึ่ง หลังจากพูดคุยอย่างสนุกสนาน สุดท้ายผู้หญิงคนนั้นก็พูดสิ่งที่ต้องการออกมา ก่อนที่จะเดินออกไป แต่คุณต้องไม่แกะสลักใบหน้าของเทพเจ้าหินจากจินตนาการคุณ จะต้องใช้สิ่งที่คุณเห็นเป็นแม่แบบในการแกะสลักภาพเหมือนของราชาหินเท่านั้น ไม่งั้น ฉันจะไม่จ่ายให้แม้แต่โมราเดียว จากนั้นทั้งสองคนก็ตกลงกันว่าจะใช้เวลาทั้งหมดสามวัน วันแรก ช่างฝีมือใช้เวลาไปกับการสังสรรค์กับเพื่อนสนิทของเขาโดยไม่รับคำขอใดๆ วันที่สอง ช่างฝีมือออกไปข้างนอกเพื่อขึ้นเขาไปตามหาหยกโดยไม่รับลูกค้าใดๆทั้งวัน วันที่สาม ช่างฝีมือปิดร้านและนำหยกดิบมาเริ่มงานแกะสลัก เขาเริ่มทำงานตั้งแต่เช้าตรู่และทำไปจนถึงตอนฟ้ามืด จนในที่สุดก็เสร็จในรวดเดียว เมื่อพระจันทร์เสี้ยวขึ้นสู่ท้องฟ้ายามค่ำคืนอีกครั้ง หญิงผู้มีนัยน์ตาสีเหลืองอำพันก็กลับมาอีกครั้ง ช่างฝีมือแสดงชิ้นงานที่เขาภาคภูมิใจ แผ่นหยกน้ำงาม แกะสลักเป็นรูปเทพเจ้าในรูปลักษณ์ที่เป็นผู้หญิง ผู้หญิงคนนั้นไม่เข้าใจ จากนั้นก็ขมวดคิ้วและเอ่ยปากถาม และนี่คือคำอธิบายที่ได้จากช่างฝีมือ วันแรก ฉันถามนักปราชญ์และนักวิชาการเกี่ยวกับวิธีการทำงานของหลักการเทพแห่งหิน แต่ว่านี่ก็เป็นเพียงโครงกระดูก วันที่สอง ฉันขึ้นเขาไปด้วยตัวเองและใช้เวลาทั้งวันเพื่อสำรวจหินบนภูเขา รับฟังการเติบโตของแร่ธาตุและคาดเดาการกำเนิดของราชาหิน แต่นั่นก็เป็นเพียงเลือดและเนื้อ วันที่สาม ฉันหลับตาลงและเริ่มทำการแกะสลักโดยปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามหัวใจ เริ่มเมื่ออยากจะเริ่ม และหยุดเมื่อต้องการจะหยุด ซึ่งนี่แหละเป็นจิตวิญญาณ ช่างฝีมือก็ยิ้มอย่างเจื่อนๆและพูดขึ้นมาว่า แต่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงสลักออกมาเป็นอย่างนี้ ผู้หญิงคนนั้นหยิบแผ่นหยกที่แกะสลักเสร็จแล้วขึ้นมา และทำท่าเหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่าง น่าสนใจ นี่ทำให้ฉันนึกถึงอีกเรื่องหนึ่ง ขณะที่พูดเธอก็เงยหน้าขึ้นมองด้วยนัยตาสีเหลืองอำพัน และเริ่มเล่าเรื่องราว ตอนที่สาม หลี่เย่เป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยของล้ำค่า เมื่อมีสมบัติล้ำค่าก็ย่อมมีคนที่ตาแหลมคมดูของพวกนั้นออกเป็นธรรมดา นั่นเป็นยุคที่รุ่งเรืองที่สุดของท่าเรือหลี่เย่ ทั้งสินค้าและเงินทองมากมายหมุนเวียนเข้าออกไม่มีหยุดหย่อนเช่นเดียวกับตอนนี้ ยุคนั้นเป็นยุคทองของพ่อค้าและกัปตันที่ร่ำรวย เป็นยุคที่ต้องต่อสู้กับยักษ์ใหญ่ในโลกแห่งการค้าเพื่อความอยู่รอดของธุรกิจ เช่นเดียวกับในยุคนั้นที่มักจะมีลูกเรือและคนงานมากมายนับไม่ถ้วนพลุกพล่านอยู่บนท่าเรืออันกว้างใหญ่ ตามตำนานนั้น ท่านลอร์ดแห่งหินไม่เพียงแต่จะแปลงกายเป็นขุนนาง และไปพูดคุยกับผู้มีอิทธิพลในลานอวี้จิงเท่านั้น แต่ยังแปลงกายเป็นคนธรรมดาท่องไปในหมู่คนงานเหมืองและชาวประมง กะลาสีและพ่อค้าอีกด้วย ในตอนนั้นมีเจ้าของเรือประมงคนหนึ่งที่ท่าเรือ ซึ่งเป็นคนที่เข้มงวดและหยาบคายต่อคนงานมาก ทุกครั้งที่คนงานทำงานไม่ได้ดั่งใจ เขาจะต่อว่าโดยไม่สนใจข้อแก้ต่างอะไรทั้งสิ้น หรือแม้แต่หักค่าแรงของคนงานด้วย วันหนึ่งเจ้าของเรือประมงได้พบกับเด็กหนุ่มคนนี้เข้า เขาคือคนงานใหม่ที่เจ้าของเรือจ้างมา เขาใส่เสื้อปอนๆและผูกผ้าโพกหัวเหมือนชาวประมงทั่วไป แต่ผิวพรรณและลักษณะท่าทางของเขาบ่งบอกว่าเป็นชาวเขาจากหมู่บ้านชิงเซอร์ที่ออกมาที่นี่เพื่อตามหาอนาคต ใบหน้าเขามีเค้าโครงของภูเขาหินด้วย เขาก็เหมือนกับชาวเขาคนอื่นที่เงอะๆงะๆ ที่น่าโมโหไปกว่านั้นคือเวลาที่คัดแยกของทะเล เขามักจะเลี่ยงของทะเลที่มีหนวดน่าขยะแขยงและเหนียวเหนอะหนะ นั่นก็ไม่ได้ นั่นก็ไม่ดีนี่ก็ไม่เอา อะไรก็ไม่ทำ เธอเป็นลูกหลานคนร่ำรวยหรือยังไงกัน ประโยคนี้กลายเป็นข้ออ้างของเจ้าของเรือประมงเพื่อจะหักค่าจ้าง เมื่อก่อนเด็กหนุ่มมักจะหัวเราะแบบเซ่อๆซ่าๆแล้วทำงานในมือต่อ จนถึงตอนนี้เขาก็ยังทำตัวเหมือนเช่นเคย แต่ในที่สุดอยู่มาวันหนึ่ง เด็กหนุ่มก็เอ่ยปากถามว่า ในเมื่อทุกคนล้วนมีสิ่งที่ชอบและสิ่งที่เกลียด แล้วทำไมจะต้องเลือกทำในสิ่งที่เกลียดด้วยล่ะ เมื่อถูกเด็กฝึกงานหัวทื่อถอนหงอกเข้าให้ เจ้าของเรือจึงตบหัวเขาด้วยความโกรธ กฎของโลกมนุษย์ก็เป็นแบบนี้แหละ ถ้าทุกคนเลือกทำแต่สิ่งที่ตัวเองชอบ คงไม่สามารถทำงานให้สำเร็จได้ แต่เกรงว่านี่คงไม่ใช่เจตนาของท่านราชาแห่งหินที่ได้สร้างกฎนี้ขึ้นมา พูดอะไรไร้สาระ อย่างนั้น ผมจะเล่าเรื่องให้คุณฟังสักเรื่องแล้วกัน ดวงตาของเด็กหนุ่มเปล่งประกายราวกับหินสีทองบนภูเขา เธอเล่าเรื่องเป็นด้วยเหรอ เมื่อได้ยินว่าเจ้าเด็กหัวทื่อเล่าเรื่องเป็นเจ้าของเรือก็เกิดสนใจขึ้นมา เล่าสิ เอ แต่มืออย่าหยุดทำงานนะ เด็กหนุ่มยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์และตาเป็นประกาย งั้นผมจะเล่าเรื่องแผ่นหยกอันหนึ่งให้ฟัง เจ้าของเรือฟังเรื่องเล่าของเด็กหนุ่มซะจนลืมเวลา และลืมเงินค่าแรงที่หักเอาไว้ ซึ่งได้ถูกมือคู่หนึ่งขโมยไปอย่างเงียบๆ และเอาไปแจกจ่ายให้กับผู้คน ตอนที่สี่ นั่นคือยุคที่ของหายากและสิ่งอัศจรรย์มากมายถูกรวบรวมเอาไว้ที่หลี่เย่ ในคืนหนึ่ง หมิงกุ้ย เจ้าของร้านขายวัตถุโบราณซีกู่ ได้เล่าเรื่องราวต่างๆกับชายหนุ่มนิรนามท่าทางร่ำรวยผู้ศึกษาของโบราณ สิ่งที่พวกเขาถกเถียงกันก็คือเรื่องของหยกแผ่นหนึ่ง อย่างที่รู้กันดีว่าการทำเครื่องหยกในสมัยโบราณของหลี่เย่นั้นไม่จำเป็นต้องใช้เงินทุนมากมาย แต่การทำของปลอมที่ประณีตและสวยงามอาจมีราคาที่แพงกว่า แต่ก็เป็นสิ่งที่พ่อค้ายอมรับได้ สิ่งที่ยากคือการสร้างเรื่องราวที่สวยงาม เช่นเดียวกับช่างทำหยกที่เตร็ดเตร่อยู่บนเขา และเด็กหนุ่มชาวประมงที่มีนิสัยแปลกๆ คนพิลึกพวกนี้มักจะเข้าใกล้หัวใจของสิ่งต่างๆเสมอ ราชาแห่งหินได้ตั้งกฎและพันธสัญญาขึ้น แต่ไม่ได้บังคับให้มนุษย์ใช้ชีวิตตามแบบแผนอำนาจที่สมบูรณ์นี้ เพราะเขารู้ดีว่ากฎและพันธสัญญาเป็นเพียงอุบายไม่ใช่เป้าหมาย ความสมดุลและความหมายลึกซึ้งที่แท้จริงนั้นอยู่ที่การตื่นตัวและการเลือกของแต่ละคนเอง เจ้าของเรือประมงจอมโหดกลับไม่เข้าใจสิ่งนี้จึงถูกคนงานเยาะเย้ย มนุษย์ก็เช่นกัน ของโบราณก็เช่นกัน สิ่งที่กำหนดมูลค่าของมันไม่ใช่ระดับความหายากหรือฝีมือ แต่เป็นเรื่องราวเบื้องหลังต่างหาก หนุ่มร่ำรวยไม่เข้าใจเรื่องนี้เลยแม้แต่น้อย ดังนั้นเขาจึงบอกว่าแผ่นหยกนี้คือของปลอมและลดมูลค่าของมันลง แต่สมบัติล้ำค่ามากมายนับไม่ถ้วนในร้านขายวัตถุโบราณซีกู่นั้น หากใช้สายตาที่เฉียบแหลมพินิจพิเคราะห์ดูแล้ว สิ่งเหล่านี้คงกลายเป็นเพียงฝุ่นผงเท่านั้น อย่างเช่นน้ำตาคนรักของกัปตันที่ไหลรินในท้องทะเลที่ได้กลายเป็นไข่มุกอมตะ และอย่างเช่นราชาในอดีตองค์หนึ่งที่ได้แกะสลักรูปเหมือนของภรรยาที่ล่วงลับ และผนึกวิญญาณของตนไว้ในนั้น เรื่องราวเหล่านี้ค่อยๆจางหายไป แต่มันกลับเป็นตำนานที่เก็บเอาไว้ภายใต้เปลือกของโบราณวัตถุ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ข้าจะซื้อของปลอมชิ้นนี้ หนุ่มร่ำรวยพยักหน้าด้วยรอยยิ้มในดวงตาที่สุกสกาวราวทองคำ ฟังเรื่องของข้าแล้ว ท่านยังคิดว่านี่คือของปลอมอยู่หรอ หมิงกุ้ยถอนหายใจเบาๆ แน่นอน หนุ่มร่ำรวยอดไม่ได้ที่จะยิ้ม ดูเหมือนว่าตั้งแต่เข้ามาในร้านเขายังไม่ได้ยิ้มอย่างมีความสุขเช่นนี้เลย ก็เหมือนกับเรื่องที่เจ้าเล่า แผ่นหยกอะไรนั่นเป็นเพียงเรื่องของสกุลเงินในสมัยโบราณ ที่ข้าปั้นเรื่องขึ้นมาก็เท่านั้น จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบันทึกการเดินทางราชาแห่งหิน หนังสือเล่มนี้เนี่ยถือว่าเป็นรายละเอียดเล็กน้อยภายในเกมที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยมีความใส่ใจอย่างมากเลยครับ ด้วยเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างสนุกและก็น่าสนใจ วิธีการเล่าเรื่องที่เป็นนิทานซ้อนนิทานอีกทีนึง และที่สำคัญสุดท้ายเนี่ยก็จบลงด้วยจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด การเรียบเรียงและแปลออกมาทั้งในภาษาไทยและก็อังกฤษเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลย จนเรียกได้ว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเล่มหนึ่งในเกมที่เราชอบมากๆเลยครับ แล้วทุกคนชอบหนังสือเล่มไหนภายในเกมก็คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับ และถ้าชอบก็อย่าลืมกด Like และกด Subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับทุกคน ถ้าคุณขี้เกียจอ่านเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังเองครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ